อิ้ว ว้าว โอ้ย อีตนเด็กน้อยเนาะ ขี่รถจักร ทางแดง ขี้ฝุ่นเต็ม ไปเหียนมาที่ เมืองหลวง บ้านเมืองหลวงเนาะพี่น้อง กับสบายดีสวัสดีมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง TSB ตามสบายเนาะพี่น้องมื้อนี้เบาตุ้ยได้อยู่ปากซันเนาะทริปนี้เบาตุ้ยจะพาทุกคนไป ภาคใต้กัน ไปถ้ำกงลอมื้อนี้เบาตุ้ย มาอยู่ปากซันนอนปากซันเนาะมาแต่วานนี้มาแต่นครหลวงเวียงจันทน์มื้อนี้มานอนปากซัน แล้วเราสิขี่รถจักรเนาะจะมีคนต่างประเทศ3คนขี่รถจักรแล้วก็อีก2คนนั่งรถใหญ่เฮาเนาะ2คน แล้วก็เราจะไป เที่ยวครั้งนี้นี่ไปถ้ำกงลอแล้วก็ออกทางโฮจิมินห์เนาะทางโฮจิมินห์แล้วก็ออกสะหวันนะเขตออก ไปฮอด4,000ดอน แขวงจำปาสักกันว่าจะเป็นอะไรครับไปเบิ่งกันเนาะพี่น้อง ไปกันเลยไป มาเช้าโพดสิมากินข้าวเปียกแม่ค้านอนอยู่แม่ค้านอนหลับ นอนแม่ค้ายังนอน กินข้าวเปียกเอาข้าวเปียกสั่งข้าวเปียก แม่ค้ามานอนอยู่นี่เอ๊ะจะเลยลองถาม สบายดี มีข้าวเปียกปะ เอาข้าวเปียกเลย
เปียกเปอร์
ข้าวเปียกเพื่อนนึงเป็นอะไรตื่นเช้าโพด
เมื่อตื่นแล้วไม่นอน
โอ้ แม่ค้า ขายข้าวเปียกจนเงานอน <laughs> ตื่นเช้าล่ะไปเบิ้งเขาขายมะพร้าว อันนี้คือตลาดปากซันเนาะพี่น้อง มาเบิ้งใส่เครื่องจักรพิลึกขนาดนี้นะ น้ำจนย่อย
กินขาดใส่
น้ำ
หมอกกองก็ได้
โอ้ย บ่ขี่มือหนึงน้ำมันเครื่องบ่หมดแล้ววะ
อ่า
อันนี้แม่น มะพร้าวมาแต่ไสนี่
ห้า
ฮะ
ห้า
บ่เอามาแต่ไส
ทบ
ท่าบ่ ท่าบ่ไทยอ่ะ
ทบสองคนข้ามมาแต่หนองคายแล้วข่อยอยู่ทบหนองคายแต่ว่าข่อยมาอยู่ทบสองคน
แม่นล่ะอ๋อ อันนี้เอามาเบิ่งเอาตลาด
ไปเข้าข้ามไปออก
<laughs> เอามาแปลงเนาะ หน่วย 15,000 เนาะ หน่วยน้อยนี่เด้อ
เจ้าห้า ข้าวเจียวกับข้าวหอมเขา
อ๋อ อันนั้นใหญ่แต่ถูก อันนี้น้อยแต่แพง
ราคามันก็ลดกัน2,500เจ้าเจ้าโอ้ยบักข้าวขายน้ำข้าวในนะ
อันนี้25อันนั้น15
สองหน่วย
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ตลาด ปากซันเนาะครับสิไปเลาะเบิ่งตลาดปากซันว่าสิเป็นแนวใดตลาดปากซันเพิ่นขายหยัง แต่ว่าแถวนี้เพิ่นเห็นนั่งขายอยู่เพิ่นม้างตลาดเก่าออกให้เป็นคิวรถเนาะ ตลาดนี่ นั่งขายอยู่แถวคิวรถปากซันเนาะพี่น้องเราไปเบิ่งกัน ขายผัก เบิ่งกันสิขายผัก อ๋อปลา ปลาบูเนาะ
แม่
ปลาเอียงปลาบู
ใหญ่
อ๋อปลาบูทองแม่นบ่
ใส่มันได้มันนั้นน้อยนึงเด็
ขายได้ไดนี่
ตาย ตาย
ขายจังได
โล60
โล 60,000 อันนั้นปลาหยัง
อันนี้ปลาป้า
ปลาปาก
อันนี้ปลาคออันนี้ปลาส้น
ปลาปากปลาคอ บ่ได้ไปหาดิซื้อเอาน้ำเขาดิ
ก็หาเอง
หาเองวะโอ้
หาอยู่หนอง
เก่งเนาะ <laughs>
อันนี้ละปลาน้ำโขง
เออ ขายผัก
คนละน้อย
ทางนี้
บอกมาเนาะไม่เงี้ย
ตลาดเขาม้างแล้ว
เออ
เขาสิไปเฮ็ดอยู่ไสจ้ะ ตลาด
ร้านนี่วะ
เออ
นี่ขายนี่แหละ
ขายแถวนี้คือเก่าอ่ะ อยู่ในนั้น
เด็กความต้องมาเนี่ย
เบิ่งป่าน้อยๆเห็นบ่อันนี้ป่าอีหยังคือมาน้อยแท้
ปลาน้อยปลามัด
พู้นน่ะ เกือบบ่เห็น คือมาน้อยแท้เนาะ คือ กุ้งหอยปลา
ได้เก็บเอาได้
ปู
งัวชิ้นงัว
กินชิ้นงัวเนาะ เลาะเบิ่งกัน ทางด้านนี้เป็นกสิขายมักไหม้เนาะแต่ว่าเขามาเลาะเบิ่งเขตนี้ขายมันเผา ปลา ปลาปลา โอ้ปลาตองแล้วนี่เห็ดลาบเนาะ ปลาเกล็ดแรกว่ะ ปลาเอียง ปลาตองว่ะ มันคล้ายคือกันเนาะปลาเกล็ดแรกกับปลาตองเนาะ บ่คือว่ะ คือตัวใหญ่แท้ปลาตอง อ้าวเถอะ ไปลาบปักแซ่บๆได้นี่พี่น้อง สุดยอดเลย ปลาตอง ฮะ แม่นบ่ส้มก็แซ่บเนาะ มีฮอตเอียนบ่เนี่ย ฟูน ปลาใน ตัวบักใหญ่
ตานั่นน่ะซื้อมาค่าโล15,000
โอ้ปลาอย่างใหญ่แท้
เอาอย่าง
ปลาอย่าง
ของ
ปลาลิงแล้วปลาอย่าง
ลิง
โฟมก็มีน้ำก้อนก็มี
ปลาคิงคอง
โฟมก็มีน้ำก้อนก็มี
ปลาน้ำคอง
ปลาเครื่องอันนั้นโล200,000อันนี้โลแสน
บุคอยฮู้ไปเลยเรื่องปลาโอ้ยังบ่ตาย
เออปลาเครื่องไรไหมยังบ่ตาย
เด้
โล200,000อันนั้น
โล200,000เนาะ
เออ
รถ200,000ปลาข้าวแสนห้า
อันนี้โลเท่าไหร่
โลละแสน
โลละแสนกีบ
ที่เมื่อนี่ไหม
อ๋อปลา ตัวจักโลนี่
ติดเบิ่งจังหู
แล้วก็สิ่งละ
8 โลไปพุ่นเลยล่ะ 8-9 โล
งามๆใหม่
ใหญ่เนาะ ปลาลิงเห็นอีแล้วปลาตองบ่นะ ปลาตองลาย ไปเฮ็ดลาบ ยังบ่เมื่อบ้านเมื่อบ้านที่ซื้อมากินอยู่ ทางด้านนี้ขายผัก ขายมักไม้ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ย่างมาลูกย่างมา
ปลาหมึกมาแต่เวียดนามที่นี่ แต่เวียดนามเนาะ แซ่บได้ปลาหมึกมาแต่เวียดนาม เบิ่งคิวรถ เนี่ยอันนี้ทางด้านนี้ก็จะเป็นคิวรถเนาะ คิวรถสายเหนือสายใต้ไปใส่กับมีเนาะ คิวรถปากซันเนาะเมืองเวียงกับมี เมื่อเวียงแสนกีบที่ประมาณนั้น นี่คือรถจักรเฮา3คันเนาะเฮาที่ออกเดินทางไปถ้ำกงลอออกไปสายใต้ไปสีพันดอนไป แขวงจำปาสักพี่น้องแล้วก็อีกรถใหญ่อีกคันหนึ่งของเขาคันนั้น ปิกอัพเนาะ Three motorbike and one car go to กองล้อพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะการเดินทางเฮารถจักรสุดยอดเลยพุ่นนะ นี่ สเกมใส่สเกมสุดยอดเลยนะไป เกียมเรียบร้อยแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ออกเดินทางกันเข้ามาแล้วก็สิออกเดินทางเอาไปเกียมกระเป๋าก็
Heb je ook een cameraatje op de plek? Ja.
Hm?
Heb ook een cameraatje op de plek hier.
Oh, dat is voor achteruitrijding.
Oh. Ik had er gisteren ook al.
Oh nee, het is toch voor hier daar?
Ja. Zijn eigen.
Ja, dat denk ik.
Ja. Het is nieuw.
De camera.
Video camera video.
Video?
Yeah, video.
Oh, from him.
Yeah.
Oh.
Oh, dat hij
Ah. Ja, ja.
het hier een cave resort. Heb je.
ตอนนี้กำลังสิออกเดินทาง อันนี้เดีนทางมาฮอดภูผามานแล้วเราก็สิไปถ้ำกองลอเนาะจักหน่อยเฮาสิออกไปถ้ำกองลอเดี๋ยวนี้ครับ ภูผามาน
Maar hoe dat een groot zwembad is.